โอเคนะก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะฮะวันนี้ผมคุณชลูก็อยู่เกม Jurassic World นั่นเองซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกม บนมือถือนั่นก็มีทั้ง iOS และ Android นะฮะ ก็วันนี้ผมก็ พูดนะคือผมได้ไดโนเสาร์มาใหม่ตัวหนึ่งซึ่ง พอผมได้มาแล้วผมรู้สึกว่าโอ้โหโคตรอยากรีวิวเลยอยากรีวิวมากๆซึ่งมันก็มีชื่อว่า omega 09 หรือก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเองนะฮะ นี่ไงตัวนี้ก็จะเป็นหน้าตาของมันนะฮะนี่เลย ก็ ถ้าท่านผู้ชมเคยเล่นเกมนี้นะท่านผู้ชมจะรู้ว่าไดโนเสาร์ที่มีหน้าตาอย่างเงี้ยสีม่วงๆอย่างเงี้ยมันจะเป็นไดโนเสาร์คืนชีพ ซึ่งเจ้าตัวนี้ ก็คือเป็นบอสอีเวนต์นั่นเองซึ่งตอนนี้ผมก็ทำสำเร็จแล้วคืออีเวนต์นี้คือมันมาเมื่อวานนะฮะมันให้เราตีบอสตัวเนี้ยเป็นตี ตัวนกตัวนี้นะฮะ แป๊บนึงนะฮะได้แล้วว่ะ อุ้ยโอเคสวยอยู่สวยอยู่ โอเคนะก็ วิธีการที่ได้มานะก็เมื่อวานหรือมันกี่วันไม่รู้มันแหละ มันจะมีแถมมันจะมีเจ้าไทรเซราทอปตัวนี้ ที่มันชื่อว่า จักเกิลนาส32นะฮะ กับไอ้เจ้าตัวนี้ ที่ชื่อว่า omega 09ท่านผู้ชมสงสัยว่าทำไมผมถึงได้ omega 09มาเพราะว่าไอ้เจ้าไอ้ ชื่ออะไรวะไอ้เจ้าไทรเซราทอปเลย มันต้องใช้ DNA ถึง 16,000 แต่ว่า ไอ้ของไอ้เจ้าทีเล็กตัวนี้คือมันใช้แค่ 6,000 เองนะฮะ ซึ่งก็แค่ต้องทำ quest แค่นิดๆหน่อยๆเองนะฮะ แค่ทำ quest ตรงนี้ไปเรื่อยๆนะฮะมันจะได้เป็น DNA สีส้มมาเพื่อที่จะมาสะสมตรงนี้นะฮะ ก็คือ ถ้าท่านผู้ชมยังไม่ได้ไดโนเสาร์1ใน2ตัวเนี้ยท่านผู้ชมจะยังไม่มีตรงนี้นะฮะ ก็คือผมได้เจ้าทีเล็กตัวนี้มาปุ๊บใช่ไหมฮะ มันก็มีเมนูนี้ขึ้นมาเลยซึ่งเมนูนี้คือวิธีการทำ quest เพื่อรับ DNA สีส้มนั่นเอง เพราะว่าอาหารของไอ้ตัวนี้มันไม่ได้กินเนื้อนะฮะมันกิน DNA นี่เลยเห็นไหมฮะนี่ mission ประมาณนี้ นี่นะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูท่าการกินของนะฮะ นี่ ถ้ามันไม่เหมือนการกินมากเลยถ้ามันเหมือนแบบให้ดูนะฮะมันเหมือนยังไง ดูดีดีนะฮะ นี่ฮะ มันเหมือนมันโดนตีเลยอะ ถ้าเหมือนโดนตีเลยฮะ แต่ขอดูหน่อยสิ ทีนึง คลิกทีนึงเป็นการลูบหัวนะฮะ สองที ว้าว นี่เลย นี่ฮะก็ยิงให้อาหารมันก็ยิงนี้นะฮะนี่ ผมจะกดให้ไปเรื่อยๆนะโอเค เห็นไหมดูดิเลือด442 damage 1,000 บอกเลยว่าโคตรเยอะ เยอะมากๆโจมตีทีเดียวคือตาย ตายอย่างเขียดแน่ๆนะฮะ โอเคแล้วก็ ไอ้เจ้าตัวเนี้ย ก็ตอนแรกมันจะอยู่ตรงนี้2ตัวนะฮะคือไทรเซราทอปกับทีเล็กแต่ทีเล็กผมได้มาแล้ว ก็คือต้องเก็บทำ quest พวกนี้แล้วก็พอ ทำขวานก็กดรับ DNA มาเลยนะฮะ DNA มันก็จะไปอยู่ตรงไอ้นี้ไอ้ตรงเห็นไหมฮะ ก็คือ ทั้งไทรเซราทอปกับทีเล็กเนี่ยคือ DNA 2อันคือมันนับรวมกันนะฮะสมมุติ ว่า ของทีเล็กเนี่ยผมมีอยู่ DNA 6,000 ก็คือผมสามารถปลดล็อกทีเล็กได้แต่ว่าไทรเซราทอปผมมีแค่ 6,000 ไงไม่สามารถ ปลดล็อกไทรเซราทอปได้เพราะมันต้องใช้ตั้ง 16,000 เลยบอกเลยว่าโคตรเยอะ ทำตาเหลือกแน่นอน ส่วนตรงนี้ก็คือ quest รับ DNA นะฮะไปเอาไปมาแบบอัพเวลได้ประมาณนั้น มาเดี๋ยวผมขอวางนี่ก่อนนะฮะ เดี๋ยวไหนว่า อุ้ยผมขอกระซื้อดีกว่าโถจบแล้วไม่ทัน วางตรงนี้ไปเลยแล้วกัน นี่ไง ก็ผมจะวางเป็นแนวแบบเดินเสาของผมนะ เป็นแนวแบบโซนหนึ่งโซนสัตว์กินเนื้อโซนหนึ่งโซนสัตว์เลื้อยคลานอะไรประมาณนี้อีกโซนหนึ่งก็โซนสัตว์กินพืชอีกโซน เรียกว่าอะไรสัตว์บินได้นั่นเอง โอเคตอนนี้ผมขอ นี่ไงผมไม่ได้ปลดล็อกอันนี้มาใหม่เรียบร้อยแล้ว โอ้ ของดีหรือเปล่าโอเค โอเคท่านผู้ชม ดูสิโอเคกินปลาแซลมอนแสดงว่าเป็นปลา เป็นไดโนเสาร์ขนาดเล็ก คือผมอยากได้โมซาซอร์มากๆเลยอ่ะโคตรอยากได้เลย โอ้ย นิดเดียวมันไม่ให้ผมเลยท่านผู้ชม นะใกล้40แล้ว สมไปเลย ท่านผู้ชมฮะก็นี่นะไอ้ต้องบอร์ดต่อสู้นี้ ถ้าท่านผู้ชมไหนยังไม่ได้หนึ่งในไดโนเสาร์2ตัวเนี้ย ถ้าท่านผู้ชมไหนยังไม่ได้ทีเล็กโอเมก้ายังไม่ได้ทีเล็กตัวนี้ เนี้ย เดี๋ยวถ้าท่านผู้ชมยังไม่ได้ทีเล็กตัวนี้หรือว่าไอ้เจ้าไทรเซราทอปตัวนี้ เนี่ยตัวเนี้ย มันก็จะไม่มีโหมดตรงเนี้ยขึ้นมาให้เล่นนะฮะนี่ เพราะโหมดตรงนี้มันจะเป็นโหมดสำหรับไอ้ไดโนเสาร์พวกนี้เลย ประมาณนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปลองเล่นสักโหมดหนึ่งดีกว่า เนี่ยคลิกดูตรงลูกศรได้เลยว่ามันแถมอะไรบ้างและตรงนี้คือมันจะมีแบบเป็น rank นะฮะเดี๋ยวผมให้ดูในเกมเจ้านี่ โอเค อ๋อ โอเค โอเค ก็คือเจ้าเนี่ยคือเป็นโหมดที่แบบ คือถ้าเราฆ่าไดโนเสาร์ได้ประมาณตามจำนวนเนี้ยสมมติผมฆ่าได้17ตัวผมก็ได้การ์ดใบนี้ไปเลยนะฮะ นี่ตรงนี้ นี่ ผมจะได้การ์ดนี้ไปเลยนะฮะ นี่เป็นไดโนเสาร์สีทองโคตรเท่ โคตรเท่เลย ส่วนถ้าผม ส่วนตรงนี้เป็นโหมดที่ผมไม่สามารถเล่นได้เพราะว่ามันต้องใช้อีกตัว มันต้องใช้2ตัวนะฮะ หรือเปล่า ไอ้นี่คีเอทแล้วสักอย่าง อ๋อ มันต้อง30ขึ้นนะฮะ โอเค งั้นเราไปลองโหมดนี้เลยดีกว่า เพราะมันแถมของดีเยอะ เนี่ย ก็ถ้าจะเล่นเราต้องใช้เงินในการในนี้นะฮะ ไม่ใช่เงินดิ ก็เงินนั่นแหละ เนี่ยไปลองเล่นกันดีกว่า ซึ่งผมบอกเลยว่า ไดโนเสาร์ที่เราต้องสู้เนี่ย ดูเลือดมันดิฮะ เลือดมันโคตรน้อยแต่เลือดของเราเนี่ยแล้วประมาณเท่าไหร่วะ 442 นะฮะ 442 แต่ damage เราทีเดียวพอ เน้นเน้น นี่ไง เห็นนะฮะ ทางซ้ายมันจะหน้าจอมันจะไปขึ้นอยู่นะฮะ ก็ตามจำนวนเลย เน้นเน้นบอกเลยเน้นเน้น มันป้องกันแน่ฮะ อ้าว ป้องกันจริงด้วย มา ว้าว มาโจมตีไปหนึ่งทีนะฮะ แล้วก็เพิ่มแต้มด้วย นั่นเอง เฮ้ย ตัวต่อไปเป็นนกว่ะ ต่อไปก็เป็น ตัวอะไรวะ ไม่รู้ โถ่ย มันป้องกันนะผู้ชม โจมตีไปเลย3ที 3ทียังป้องกันได้อีกเหรอ โอ้โห สุดยอดไปเลย 3ทียังป้องกันได้อีก มันโจมตีมาแน่ โอเค 3ที เฮ้ย ลืมไปเรื่องผมน้อยนี่หว่า 1ที 1 1 2 3 4ไปเลย อ้าว เฮ้ย ท่านผู้ชมเอ้ย มันยังป้องกันได้อีก อ่ะ โจมตีมันดิ โจมตีมันเลย ตามสบาย ท่านผู้ชม ผมจะตัวกวนประสาทแล้วท่านผู้ชม บอทมันกวนประสาทผมอ่ะ แย่จังเลย ผมแพ้แล้ว 1 2 3 1 2 3 4ป้องกันไปเลยเยอะๆโอเคท่านผู้ชม ผมว่าผมต้องรีบจัดการไอ้ตัวนี้แล้วผมสู้กับมันมานานแล้ว มีแววที่มันจะชนะผมได้ นั่นไง นั่นไง ตาย และนี่คือสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันแปลก เพราะตอนที่ผมสู้กับไอ้ตัวนี้หรือไอ้ตัวที่เป็นไดโนเสาร์สีม่วงอย่างเงี้ย ถ้าตายแล้วเนี่ยมันจะฟื้นคืนชีพ นะฮะ พอตายแล้วมันจะฟื้นคืนชีพแล้ว เลเวลก็จะเพิ่มจากหนึ่งก็เลเวลก็เพิ่ม เพิ่มเสร็จแล้วไงต่อนะผู้ชม เพิ่มเสร็จก็มันจะแบบ ก็ยังสู้ได้วะเพิ่มเสร็จแล้วเลือดมันก็จะเพิ่มต่อนะฮะนี่เหมือนประมาณตัวนี้เลย นี่เลยนะฮะ มาเดี๋ยวผมให้ดู ผมเอาตัวโผล่ส่งผมไปเลยเพราะว่าดูเลือดดิฮะเลือด 5,228 แล้วดูแต่ละตัว ของผม ดูดิ damage 100 200โอ้โหไม่ไหวไม่ work ผมเลยต้องใช้ตัวที่ damage แรงๆสุดแล้ว นี่เลย T-Rex level 40มันต้องเจอ เดี๋ยวนะ โอเค หนึ่งนะโอเคเลือด 1,700 ได้อยู่ มันโจมตีมาว่ะเฮ้ย เอ้ยโอเคมันต้องโจมตีผม3ทีนะฮะ อาจจะแหลกนิดๆหน่อยๆนะเพราะว่าทุกครั้งที่ผมเล่นบนเนี้ยแหลกทุกที แล้วเสียงไอ้เจ้าลำโพงโอ้ไอ้เข้าแหละ โทรศัพท์ผมอะเสียงส่งออกคือมันเพี้ยนมากเลย ลำโพงผมนั่นแหละ จัดไปเลยนะฮะ ดูดีๆนะเดี๋ยวมันจะชุบชีวิต อ้าวไม่ชุบว่ะ ไม่ชุบชีวิตว่ะ โอเค damage ยังไม่ถึงนะฮะ ตายโอเคตาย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  มันจะมากระพือปีกทำไมวะนั่นน่ะ มันกระพือปีกผมก็แหลกสิเฮ้ย มาท่านผู้ชม นี่ไง มาแล้วมาแล้ว 1 2 3 4โอเคประมาณนี้ ประมาณนี้นะท่านผู้ชมเหรอเดี๋ยวนะเฮ้ยมา damage 1,000เลยเหรอ เฮ้ย มันป้องกันวะเฮ้ย ท่านผู้ชมมา damage 1,000จบแล้ว จบแล้วท่านผู้ชม damage 1,000มาอีกสักรอบหนึ่งนะฮะ โถแย่จังเลย นี่ไงก็อันนี้ก็จะเป็น quest พวก ไว้ให้เราแบบ เดี๋ยว ไว้ให้เรารับDNA ฟรีนะฮะ นี่ มาเดี๋ยวผมให้ดู ว่าเวลามันตายแล้วมันฟื้นชีวิตมันหน้าตาเป็นไงนะฮะ มาอีกนิดนึงอีกนิดนึงผมจะโจมตีไปเรื่อยๆนะฮะ มันต้องโจมตีผม2ทีแล้วมันก็โจมตีมาจริงๆด้วย โจมตีมาแล้ว มาท่านผู้ชม ดูดีๆนะฮะ นี่มันตายปุ๊บ ชุบชีวิตกลับขึ้นมาใหม่ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของไดโนเสาร์ที่มันแบบสีม่วงอย่างนี้นะฮะ ก็มันจะสามารถชุบชีวิตตัวเองขึ้นมาได้ แล้วเลเวลก็เพิ่ม damage ก็เพิ่ม เลือดก็เพิ่มด้วย ตาย ตายอย่างเขียดโจมตีไปเลยยังไงก็ตายได้ มันตีผมทีเดียวผมก็แตกแล้ว มันตีผมครั้งเดียวผมก็ตายแล้ว ท่านผู้ชมเอ้ยลาก่อน ลา ตายเลย damage เองก็เยอะเกินเร็วแค่7แต่เผลอๆไม่เผลอๆเผลอๆทีเรียกโอเมก้า09ผมเนี่ยไอทีเรียกหรือทีเรียกตัวนั้นนะฮะ เผลอๆถ้าเลเวล10หรืออะไรเมื่อไหร่ damage น่าจะเยอะอยู่นะ นี่เวลเท่าไหร่แล้วโอเคเวล7 damage 1000จริงด้วย เดี๋ยวโอเค ก็นี่นะเห็นไหมฮะผมก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไม ก็คือ ทีแรกตัวเนี้ยมันเป็นไดโนเสาร์ชนิดเดียวกันคือเป็นไดโนเสาร์เวอร์ชันทดลองนะฮะ เป็นแบบเขาเรียกอะไรสายพันธุ์ที่ถูกทดลองขึ้นมาเป็นไดโนเสาร์สีม่วงอะ แต่ผมสงสัยทำไมตอนที่มันตายมันทำไมมันไม่ชุบชีวิตอะ หรือเพราะมันโกงเกินไปแอดมินก็เลยไปแบบไม่เป็นไรเราไม่สามารถใช้ความสามารถนั้นได้ เพราะมันโกงเกินไปไงฮะท่านผู้ชม แอดก็เลยไม่อยากให้เราใช้ความสามารถนั้นไง ก็มีความเป็นไปได้นะว่าแอดไม่อยากให้เราใช้ ก็คือแต่ถ้ามันใช้ได้ขึ้นมาจริงๆนี่คือมันจะโกงมากเลยนะท่านผู้ชม นี่ไงสักครู่นะฮะ ผมขอนี่รับเงินแป๊บหนึ่ง นี่อันนี้ผมมาไม่ถึงนะโอเคมาถึงแล้ว แล้วก็ อีกสักรอบนึงนะผู้ชมอีกสักรอบหนึ่ง มา ความสามารถมันยังไม่ล้นเหลือนะฮะ แต่เลือดมันน้อยเกินไปนะผู้ชมเอ๋ย เลือดมันน้อยเกิน โจมตีไปเลย เพราะว่าไอ้ไดโนเสาร์ตัวนี้ไอโอเคไม่ใช่คำว่าดูคัดแท้ มันเป็นสายพันธุ์เลื้อยคลานนะ ซึ่งเราแพ้ทางนะฮะ โอ้โหมันโจมตีมาว่ะเฮ้ย มาจัดไปเลยทีเดียวมันก็ตาย ตัวต่อไปไอ้ตัวนี้เป็นตัวที่ผม ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ผมจะชนะ หนึ่งสองสาม สามทีไปเลย กันไว้ก่อน กันเหนียวไว้ก่อนนะฮะ นี่ไงแรงขึ้นแล้ว อุ้ย เดี๋ยวอุ้ย อุ้ยจบแล้วตายผมตายแล้ว ถ้ามันโจมตีมา3ทีหรือ4ทีเนี่ยผมตายลาก่อนท่านผู้ชมบ๊ายบาย โถ่เอ้ยเนี่ยท่านผู้ชมเดี๋ยวดูนะฮะ เนี่ยมันเหมือนจะชุบชีวิตขึ้นมาได้แต่ว่ามันไม่ชุบอะ แย่จังเลยแย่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  เนี่ยก็เป็นไงบ้างฮะสำหรับคลิปนี้ นี่ดูดิ พอฆ่าเสร็จเราก็ได้การ์ดตามที่มันอันนี้ให้นะฮะ โถ่เอ้ยไม่ได้ ผมไม่ได้การ์ดแต่เกือบได้นะฮะ นี่ไงฮะ เป็นยังไงบ้างฮะสำหรับคลิปรีวิวตัวละ รีวิวไดโนเสาร์โอเมก้า09นะก็บอกเลยว่าโคตรเท่ แล้วตอนที่มีอีเวนต์ของเจ้าตัวโอเมก้า09ที่ไม่ใช่เจ้าตัวเนี้ย ตอนที่มีอีเวนต์ของโอเมก้า09ผมไปสู้มาแล้ว บอกเลยว่า มันชุบชีวิตรัวๆเลย มันชุบชีวิตรัวๆเลยแถม damage เพิ่มขึ้นสูงมากเลือดก็เพิ่มสูงสูง เลเวลก็สูงอีก ผมแทบสู้เลยมันไม่ได้เลยนะฮะ ก็รู้สึกแย่เลย โอเคนะก็เป็นไงบ้างสำหรับคลิปนี้คลิปการรีวิวไดโนเสาร์โอเมก้า09ไม่สิไดโนเสาร์ สายพันธุ์ทดลองโอเมก้า09โอเคนะฮะก็เป็นไงบ้างสำหรับคลิปนี้ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่องผมด้วยนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะบ๊ายบาย